ทดสอบไมค์ yugo U98 ได้มานะครับ ในกล่องก็จะมีไมค์สองตัวนะฮะ นี่นะฮะ ก็ชัดเจนนะครับ สี่เสา นี่ลองแจ็คไมค์ธรรมดานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมผ่าน YouTube ไมค์ yugo รุ่น U98 N1 นะของ yugo นะครับ นี่ไมค์ตัวที่ 1 นะครับ จะมีเสียงสัญญาณบอกอยู่นี่นะฮะ ที่ปิดก็จะเป็นกดตรงตัวนี้นะครับ มันจะไม่ชัดนะฮะ ดับแล้วนะครับ ทดสอบไมค์ตัวที่ 2 สัญญาณมาแล้วนะฮะ ตัวนี้จะสัญญาณเบาหน่อยนะเรา ลองเร่งดู สัญญาณมาแล้วนะฮะ ไมค์ yugo 98 98N นะฮะ จึ จิ จึ ว่า ใบที่จะได้นะครับ ก็จะมีใบรับประกันนี่นะฮะ ผลิตภัณฑ์ yugo เป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะฮะ ใบผลิตภัณฑ์รับประกัน รหัสสินค้านะครับ เป็นไมค์ของจีนนะฮะ สัญญาณดีครับตัวนี้ ขอแนะนำครับ